โปรโมชั่นช้อปดีมีคืนกลับมาแล้ว ใครที่มีแผนจะช้อปปิ้งของขวัญปีใหม่กันอยู่ต้องรีบฟังเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดจากคลิปนี้ให้ดีเลยค่ะ เพราะว่าเราอาจจะได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงสุดถึง สามหมื่น บาท สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่ก็คือรายการ POCKET Money รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิ เรียกได้ว่ามาแปลกเลยนะคะสำหรับปีนี้ที่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการลดหย่อนภาษีตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าปกติแล้วนะคะ มาตรการลักษณะนี้เนี่ยก็มักจะมากันในช่วงสิ้นปี แต่ยังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เราจะมีมาตรการลดหย่อนภาษีช้อปดีมีคืนกันตั้งแต่ต้นปี วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับโปรโมชั่นช้อปดีมีคืนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ จริงๆแล้วรายละเอียดเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างไปจากช้อปดีมีคืนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สักเท่าไหร่เลยค่ะ นั่นก็คือยังคงเน้นกระตุ้นการใช้จ่ายนะคะ สินค้าแล้วก็บริการผ่านทางผู้ประกอบการที่มีการจด แวต กลุ่มสินค้าที่เป็นหนังสือนะคะ แล้วก็สินค้า โอท็อป นั่นเองค่ะ เพียงแต่ว่าในการใช้สิทธิ์นะคะ ก็จะต้องเป็นการซื้อสินค้าหรือว่าบริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นระยะเวลาที่สั้นลงมาเดือนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสิทธิ์สูงสุดนะคะ ในการที่จะนำมาใช้ลดหย่อนภาษีได้เนี่ย ก็จะยังคงเป็นมูลค่า สามหมื่น บาทเหมือนเดิมค่ะสำหรับกลุ่มสินค้าแล้วก็บริการที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีช้อปดีมีคืนได้ ถึงแม้เราจะได้ซื้อสินค้าหรือว่าบริการนั้นผ่านผู้ประกอบการที่จด แวต ก็ตามนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันเลยกับการที่เราใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีช้อปดีมีคืนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ นั่นก็คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ หรือว่าเป็นสินค้าหรือว่าบริการจากผู้ประกอบการที่อาจจะมีโครงการอื่นจากทางภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ ค่าน้ำมันแล้วก็ก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะ ค่าซื้อรถจักรยานยนต์ แล้วก็เรือรวมไปถึงค่าที่พักในโรงแรมนะคะ แล้วก็ค่าบริการนำเที่ยว นอกจากนี้นะคะก็จะยังมีกลุ่มของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภค แล้วก็ค่าเบี้ยประกันวินาศภัยเป็นต้นค่ะ สำหรับข้อควรระวังของการร่วมโครงการช้อปดีมีคืนที่เริ่มต้นโครงการกันตั้งแต่ต้นปีเลยแบบนี้นะคะ ข้อแรกเลยนั่นก็คือ เราจะสามารถประมาณการรายได้ตลอดทั้งปีได้ยากนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยประเมินถึงความจำเป็นในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ยากตามไปด้วยนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำงานประจำนั่นเองค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ นั่นก็คือการชั่งน้ำหนักค่ะ ระหว่างความจำเป็นของสินค้าแล้วก็บริการนั้นๆ กับความจำเป็นในการที่จะต้องกันสภาพคล่องเอาไว้เพื่อสิ่งจำเป็นอื่นๆอีกนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ อย่าลืมค่ะว่าสิทธิ์ลดหย่อนภาษีไม่ใช่สิทธิ์เครดิตภาษีนะคะ ดังนั้นต่อให้เราเนี่ยจะได้ซื้อสินค้าหรือว่าบริการครบทั้ง สามหมื่น บาทเลยก็ตาม จะไม่ได้แปลว่าเราสามารถประหยัดภาษีลงได้ทั้ง สามหมื่น บาทค่ะ เพราะว่าเราจะประหยัดภาษีลงได้จริงเท่าไหร่นั้นก็จะขึ้นอยู่กับอัตราภาษีของเรานะคะ ว่าอยู่ในฐานที่เท่าไหร่ อย่างเช่นถ้าฐานภาษีของเราตกอยู่ในขั้นสุดท้ายที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าเราซื้อสินค้าหรือว่าบริการด้วยเงินจำนวน สามหมื่น บาท เราก็จะประหยัดภาษีลงได้จริงเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่ถ้าเราเนี่ยได้นำเงินได้มาหักกับค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้ว กลายเป็นว่าแท้ที่จริงนั้นเราได้รับยกเว้นภาษี ก็จะเท่ากับว่าที่เราได้ซื้อของทั้ง สามหมื่น บาทนั้นไป จะไม่ได้สามารถนำมาใช้ลดหย่อนภาษีให้กับเราได้เลยนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ สิ่งที่เราเรียนรู้จากช้อปดีมีคืนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จัดโครงการกันในช่วงสิ้นปี เรายังพบปัญหาที่ใครหลายคนอาจจะทำใบเสร็จหรือว่าใบกำกับภาษีที่ใช้เป็นหลักฐานในการลดหย่อนภาษีหายนะคะ แล้วจะนับประสาอะไรกับการที่เราเนี่ยเริ่มต้นใช้สิทธิ์ตั้งแต่ต้นปีซึ่งก็เป็นไปได้เลยค่ะว่ากว่าจะถึงเวลาในการยื่นภาษีในปีต่อไปนะคะ ก็อาจจะมีใครหลายๆคนที่เผลอทำหลักฐานส่วนนี้หล่นหายไป แล้วก็ทำให้ไม่สามารถใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้อย่างที่ควรจะเป็นค่ะ ดังนั้นสิ่งที่แนะนำนะคะ นั่นก็คือเมื่อได้หลักฐานมาแล้วนะคะ ก็ให้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้อัปโหลดใส่คลาวด์กันไว้เลยนะคะ ส่วนเอกสารตัวจริงนะคะ ก็ให้เก็บเป็นที่เป็นทางให้เรียบร้อย ให้มั่นใจได้ว่าเมื่อถึงเวลายื่นภาษีในปีหน้าเอกสารส่วนนี้ก็จะไม่หายไปไหนอย่างแน่นอนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ โปรโมชั่นช้อปดีมีคืนที่จัดกันตั้งแต่ช่วงต้นปีแบบนี้ ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มีหน้าที่ยื่นภาษีในช่วงครึ่งปีสำหรับผู้ที่มีหน้าที่ยื่นภาษีครึ่งปีหรือว่าพงดเก้าสิบสี่นะคะ นั่นก็คือผู้ที่มีเงินได้ประเภทที่ห้าจนถึงประเภทที่แปดรวมกันแล้วเกินกว่า หกหมื่น บาทในช่วงครึ่งปีแรก นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนในแต่ละปีค่ะ ส่วนใครที่กังวลอยู่ว่าถ้าเราเลือกเข้าร่วมโครงการช้อปดีมีคืนปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้ว แบบนี้จะทำให้เสียสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส สี่ ที่กำลังจะเริ่มต้นในช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาคมจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือเปล่านะคะ ในประเด็นนี้ก็ให้สบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าทางโฆษกของกระทรวงการคลัง ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าเราสามารถเข้าร่วมได้ทั้งสองโครงการ นั่นก็คือโครงการช้อปดีมีคืน แล้วก็โครงการคนละครึ่งนั่นเองค่ะ ศึกษารายละเอียดกันจนเข้าใจแบบนี้แล้วนะคะ ก็เตรียมตัวออกไปช้อปปิ้ง แล้วก็ตามเก็บใบเสร็จใบกำกับภาษีกันรัวๆได้เลยค่ะ ขอให้การจับจ่ายใช้สอยในช่วงต้นปีแบบนี้นะคะ หมุนเวียนกลับมาเป็นเงินทองที่ไหลมาเทมาเข้าสู่กระเป๋าของเรา ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นปีของพวกเราทุกคนนะคะ ที่จะได้เฮงๆรวยๆ มีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงทั้งกายและใจเลยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับสาระความรู้ดีๆในรายการ POCKET Money รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปช้อปปิ้งก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ